มาเลยครับน้องทรายครับลุงโจบลุงโจบอัดฉีดแม่บ้านหนึ่งทรายอ่าน้องทรายหนึ่งร้อยบาทนะครับขอบคุณลุงโจบนะครับ น้องทรายเนี่ยเมื่อวานนี้ไปแล้วครับแมตช์หนึ่งครับ ยังไม่ได้แต้มนะครับน้องทราย นะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ อ่าครับเสื้อสีชมพูแม่บ้านสามโคครับเสื้อสีม่วงครีมแม่บ้านหนองไทร เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกัน
เจเอจับโกครับ
แมตช์นี้นะครับสามโคนี่ถ้าชนะก็ได้เข้ารอบครับการันตีเข้ารอบ
จับมือจับมือมาจับมือถอย
ส่วนน้องไซครับ ต้องชนะนะครับ
พี่น้องกันครับ
ต้องชนะเพื่อไปลุ้นได้จับฉลากนะครับ
บ้าน ใกล้เคียงกัน
อ่าไม่เป็นไรครับเมื่อวานนะครับเราก็เห็นแล้วครับคู่สุดท้ายนี่สู้กัน ถึงพริกถึงขิงนะครับ เออเมื่อวานบอลเมื่อวานคู่สุดท้ายนี่สนุกครับ
แล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกันด้วยนะอยู่ใกล้กันด้วยนะครับสามโคกับน้องไซ
เอ็นเล่นเมื่อวานนะคู่ตาปุดนะครับกับสามหกนี่ครับเล่นแบบนี้นะครับ คนดูดูสนุกครับคนเชียร์เชียร์สนุกครับเล่นสมศักดิ์ศรีครับ
ก็ดูนะเจเอ จะจับเหมือนช่างเอียวไหมครับรอติดตามชม
อ่านะครับมาอีกแล้วครับสามหกนะครับเอาชนะหนองไทรไป อ่า
สามโค
ของกีฬาแต่ละประเภทนะครับสำหรับลำดับที่สี่นะครับ
สู้
เราก็จะเอาเงิน ห้าพัน บาทของท่านนะครับมาจัดเป็นเงินรางวัลให้นะครับเสกรโรงน้ำแข็งพอลิน่านะครับก็บริจาคน้ำดื่มให้เราทุกปีนะครับ
เอา ลูกดูมาคางมวยเนี่ย
ยี่สิบแพ็ค นะครับ
เตะบัตรตีตะปงเนี่ยบ่มัน
แล้วก็ยังมีคุณ ป้าวุ้นนะครับป้าวุ้นอาหารตามสั่งนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องป้าวุ้นนะครับอาหารตามสั่งลาบเป็ดรสเด็ดนะครับฉันเพลหนึ่งนะครับ
อยากการ
ท่านใดสนใจครับอยากไปลองแวะลองชิมลองทานได้ครับ อร่อยมากครับได้เยอะด้วยนะครับไปลองดูครับป้าวุ้นนะครับ
เจเอครับเจเอ
วุ้นบ้านฉันเพลหมู่ที่หนึ่งนะครับ
เจเอจับประตูครับ
อยู่ตรงซอยแถวแถวบ้านสอบตสำเริงนะครับ
โอ้ ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน
ลองแวะ ไปชิมไป ทานดูได้นะครับป้าวุ้นนะครับอาหารตามสั่งนะครับ
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
อ่าครับตาล่าชมพู่ ไอ้ยุจิ้มมาเบาๆครับแต่ ยังอยู่ที่สามโคหมายเลขสี่ตัวลงมา บอลมาที่สามโคครับหมายเลขสิบสองครับ เจ้าแหวว เอาครับไปหมายเลขหมายเลขเจ็ดเอายังไม่ผ่านครับชมพู่เอาตัวรอดไปได้เกือบไปหมายเลขเจ็ดนี่ชมยังไม่ผ่านครับยังตะดมมาไปครับชมพู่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 จิ้มลูกนี้อ่า ยังยังอ่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับอ่ายังยังครับบอลยังอยู่ที่อ่าสามโคครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เจียวเอ้าเจียวแหววว่าไงเจียวแหววเจียวแหววเจียวแหววตะวันตกมาเจียวอาครับกุ้งรออยู่ครับเจียวแหววเจียวแหววไปได้ไหมเจียวแหววยิงลูกนี้แม่ เป็นประตูครับผู้รักษาประตูจับหลุดมือครับ สุดๆนะครับนี่ เอ้าเอ้า อ๋อถ้าแต่เช็คแล้วจะรู้ โอ้เข้าเข้าเป็นประตูผมก็คิดว่าออกเห็นแต่ไม่รู้ไงกระโดด ให้กุ้ง กุ้งเนี่ยหลบได้จริงๆครับกุ้งแปะจิ้มมาตรงนี้ยังอยู่ที่กุ้งเอ้ายังไม่ผ่านครับ
ไปอ่ะ
เกี่ยวไม่ได้
ว้าว
บอลมาที่สำรวจ สัญญานี่เหรอจนสัญญา ถ้าฟุตบอลถ้าแต่สัญญาจนเอาหอทมเอ้าบอลมาที่สามโค ยังอยู่ครับ กุ้ง ยังไปไม่ได้ มาที่สำรวจ เอาเคลียร์มาเคลียร์มาได้ครับหมายเลขสอง
เหมือนบอลเด็กน้อย
วอลเลย์บอล
เหมือนบอลเด็กน้อยอ่ะ เอ๋ดูบอล
วอลเลย์บอลคู่แรกครับวอลเลย์บอลชายนะครับ
ดูจับจับจับ
ระงอนกับฉันเพลหนึ่ง
เออจับก่อนจับ
ให้มาลงสนามด้วยระงอนมารอแล้วนะครับระงอนกับฉันเพลหนึ่งวอลเลย์บอลชายคู่แรกนะครับ
จับเออ
ตอนนี้ถึงเวลาตามกำหนดการแล้วนะครับให้
โยนให้นั่นน่ะดูนะ
ลงสนามด้วยครับท่านสอบตสำโรงนะครับ
แล้วแต่เตะเลย
ตามนักกีฬามาด้วยครับเพลหนึ่ง
เตะ เตะไปวะ
วอลเลย์บอลชาย นะครับมาชมกันต่อครับ บอลยังที่อ่าหมายเลขสี่น้องไซไปไม่ได้ครับแม่ พี่อ๋อพรหมสิทธิ์ถึงอ่ะ โอ้โกนโกนใจแม่โจร <laughs> น้องไซนี่ ทั้งบ้านนะครับนี่มิดเอ้ยนะต้องมิดต้องแม่ต้องโกนนะเล่นกีฬาทั้งบ้านนะครับเออ เออยิงแรง
นอนหลับแล้วโกนอนหลับแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย ได้จับลูกเดียวนู
ถูกง่ายครับอีกครั้งหนึ่ง นี่โกนแจ้โกนมุนกูโจนโจนแต่แจ้จับโจนโกนเองแจ้
เดี๋ยวเจอศึกหนักนี่เจ็บกว่านี้อีก
มาครับ รอบหนึ่งครับสามโค เดี๋ยวกูแอว นะครับ
นอนหลับ
ธัญธรโกแก้วศิริรัตน์นะประตูสามโคครับ
ดูลูกชาย ลูกชายมาคุยกับแม่
ยิงตรงนี้ครับไม่ผ่านครับอ้าครับน้องลุกต้องพลาดอ้าวแก้ตัวได้ครับ
จับจับจับ
ได้แบบนี้ครับ อ้าวเข้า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 เรียบร้อยครับนี่ครับ อ้าวอ้าวสามโคอ้าเกือบแล้วแม่ แม่ ตั้งเด็ก
โก้โก้เข้าก่อน
ตวัดมาลูกนี้ชมพู่เอ้าชมพู่ครับชมพู่ชมพู่ไปแล้วชมพู่
จับจับจับ
แกผู้รักษาประตูเองครับจับไม่ได้
เออใจเย็นใจเย็น ไปไป
โอ้ นานๆโดนลูกทีครับผู้รักษาประตูสามโคนี่โซเอ
ไปไป
อ่าบอลมาที่กุ้งกุ้งตวัดมาให้เจ้าแหววครับเจ้าแหววแล้วเองก็อ้าลงไปครับเจ้าแหววหลุดเดียวครับเจ้าแหววเจ้าแหววเจ้าแหวว
ไปคนเดียวไปคนเดียว โอ้ย
เสียของครับเสียของครับ
เฮ้ย
เสียของเลยครับ
กาด
บุญลังครับไปบุญลัง
ตารางตาราง
เกือบไปครับ เอเด็ก
โอ้
อาเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ครับเหนื่อยกระบอกมือนะครับ ไม่ต้องรอครับพักก่อนอาพิยุเข้าอาออกแล้วพรหมพิสิทธิ์เข้าไปพี่เนียงเข้าไปพี่เนียง อ้าวออกมาแล้วครับ
แจ๋วแจ๋ว
เออ
แจ๋วเตะมุมแล้ว
อาได้เตะคอนเนอร์ครับสามโค นะครับ มาตรงนี้ออกไปครับไม่เข้า
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละออกเลย
อ่าติแบ็ค โอ้สกอร์ครับน้องไซนี่ตอนนี้ก็ยังตามอยู่ครับหนึ่งประตูต่อสามครับบุญลังนี่หดหมดไปแล้วครับหกร้อยบาทครับ อ้าวไปแล้วครับบุญลังระวังครับบุญลังระวัง อากิจิอันนี้เสียงเคี้ยวโซนสามใบโจรหลังทางพอเฮ้ยพอ พอเฮ้ยพอเฮ้ยหลัง
โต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 
เอาโกเชียร์เชียร์ใบโจรหลังพอเฮ้ยพอ
อากาศ
อ้าวเดี๋ยวได้ครับน้องไส้ ยังไม่ผ่านครับ อ่านะครับ อ่าตอนนั้นนี่หมายเลขเจ็ดนกกุ้งยิงไม่สะอาไม่เหลือครับไม่เหลือครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
แปดร้อย
ลูกนี้ซัดเต็มข้อแล้ว นี่ครับบุญลังครับ
แปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยครับ จะดอกเปิ้ลเต้นลัง อ่าครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับลูกระยะแบบนี้ก็ไม่พลาดครับสำหรับ สามโคนะครับนำออกฮาวครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เอาละครับ มาชมกันต่อครับ ยุ อ่าเล่นเลยครับเล่นเลย
ไป
อยู่ผู้ช่วยยุไปนะครับผู้ช่วยยุผู้ช่วยยุจิ้มมาลูก
ไปไปวะไปวะอย่านั่ง
ใช่ครับหมายเลขสิบหกสามโคสกัดออกมา บอลยังอยู่ที่ยุครับยุยุ ไปไม่ได้ครับลูกนี้อ่ะมาแล้วครับหมายเลขสิบแปดได้ไหมไม่ไม่ผ่านครับ
เจ็บไปคนเดียว
ต้อง ครับเป๊ะนี่ เตะออกมาได้บอลมาที่หมายเลขเจ็ดกุ้ง กุ้งตวัดมาลูกนี้โลจับได้ครับลูกนี้ไม่พลาดครับ อาโลครับทุบมาให้ไปเลยครับเร็วยิง
จับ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 
หมายเลขสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เร็ว บ้านเปลี่ยนเบอร์ หนึ่ง เปรียวหมายเลขสอง เตะมาลูกนี้ เอ เอาอีกแล้วครับเจ้าแหววแล้ว ลากไปนะครับเจ้าแหววเจ้าแหววยิงลูกนี้ เข้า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 ครับเรียบร้อยครับ
หนึ่งพัน
ห้าประตูต่อหนึ่งครับทางบนลังครับสองกระสอบครับนี้ โอ้ห้าแล้วครับลูกนี้ โอ้ยิงไกลครับแต่ลูกมันเรียบครับเฉียดเสาครับ โลอ้าวโลเล่นเองเลย ฟาวครับฟาวลูกนี้ โจ้เลย โจ้เลย